ดูคลิปนี้ต้องกุมเงินเอาไว้ให้แน่นๆนะจ๊ะใช้จนหมดเกลี้ยงจริงๆชอบมากจริงๆคืนนี้นะไม่เหลืออะไรให้แอนแต้มแล้วค่ะมันหมดเกลี้ยงจริงเป็นไฮไลท์ที่ใช้แล้วพุ่งที่สุดแค่มีติดอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งก็รู้สึกอุ่นใจแล้วอะต้องพูดแบบนี้นะคะดูคลิปวิดีโอนี้ใจต้องแข็งนะบอกเลยกุมเงินเอาไว้ให้แน่นนะคะเพราะว่าดูจบแล้วอาจมีการเสียตังค์ตามได้นะคะซึ่งเราเนี่ยจะมาทำนะคะเป็น favorite เครื่องสำอางประจำครึ่งปีนั่นเองบอกเลยว่าคัดทุกอย่างมาที่แบบชอบจริงๆดีจริงๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรที่หยิบขึ้นมาเป็น favorite บ้างนะคะบอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้นี้แอมเพิ่งแต่งหน้าไปในไลฟ์ Facebook ใช้แต่ของที่ชอบทั้งหมดเลยมาขอเริ่มนะคะจากโหมดแรกนะก็คือโหมดแบบแต่งหน้าลงรองพื้นแล้วกันเนาะแต่ว่าก่อนลงรองพื้นแอมจะชอบใช้นะทุกคนเป็นอันนี้เป็นลิปของคาแรงจ้ะซึ่งอันเนี้ยซื้อซ้ำๆแล้วก็ซื้อประมาณ4อันได้นะคะตั้งไว้ทั่วห้องคือพูดอย่างเงี้ยทุกคลิปปากเราเนี่ยเวลาแต่งหน้าเสร็จมันจะชอบแห้งทุกคนแอมก็จะทาไว้เลยนะคะแล้วเวลาทาลิปปากมันก็จะสวยพอดีเป๊ะอันนี้ใช้แล้วไม่แพ้แล้วก็ดีมากด้วยนะคะของคาแรงแนะนำทุกคนเลยรองพื้นเนี่ยใช้แล้วชอบมากที่สุดนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะแล้วก็ใช้บ่อยมากๆนะก็จะเป็น Dior Backstage นะคะซึ่งสีที่แอมใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 3W เป็นรองพื้นนะคะที่ปกปิดคุมมันบางเบาเกลี่ยง่ายมากซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ทั้งฟองน้ำนะคะหรือว่าใช้มือเกลี่ยก็สวยเหมือนกันอันนี้คือแนะนำเลยมาต่อด้วยรองพื้นหลักร้อยถูกและดีสามารถมาเป็น dupe ได้นะกับ Dior นะคะก็คือนี่น้อง True Match อีกแล้วจ้าเป็น L'Oreal True Match นะคะซึ่งเบอร์ที่แอมใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 4.5 เป็นรองพื้นบางเบานะคะปกปิดสบายผิวไม่หนักหน้ามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากนะคะราคาไม่แพง300 400 ประมาณนี้แหละแล้วก็ชอบจัดโปรนะคะในวสันต์ในอะไรเงี้ยบ่อยมันจะมีแบบ glitter เล็กๆเล็กมากๆอ่ะอยู่ในตัวรองพื้นนะทุกคนแต่เอาจริงว่าเวลาทามันไม่เห็นหรอกแต่ว่าเวลาที่เราถ่ายรูปอ่ะหน้ามันจะดูสวยขึ้นมีมิติมากขึ้นรองพื้นที่แอมใช้ไม่พูดไม่ได้แหละเพราะว่าเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วเป็นรองพื้นจากในเซเว่นใช้แล้วรอดเอาจริงๆว่าส่วนใหญ่อะของในเซเว่นขาวไปบ้างหรือบางทีแบบใช้แล้วหน้าวอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี้ยใช้แล้วรอดแล้วก็ดีติดทนดีมากนะคะจะเป็นรองพื้นนะคะของ Sita Watermelon Matte Foundation นะก็เป็นรองพื้นเนื้อ matte บางเบานะแล้วก็ปกปิดด้วยนะคะซึ่งสีเนี่ยโทนเหลืองๆอะผิวแทนสามารถใช้ได้นะแล้วก็เนี้ยพี่ลิกก็ใช้แล้วรอดนะจ๊ะเขาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็น 6 in 1 นะก็คือช่วยเรื่องการปกปิดจุดด่างดำนะคะติดทนยาวนานคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันแดด SPF 50 นะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกโทนสีผิวนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นโทนเหลืองเนาะอันนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็น watermelon นะคะหรือว่าสารสกัดของแตงโมนะที่ช่วยผิวเนี่ยอิ่มน้ำมากขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นนะแล้วก็จะมีนะคะเป็น HA กับคอลลาเจนให้ผิวกระชับนะคะเรียบเนียนมากขึ้นเนาะก็ถูกและดีนะคะมีในเซเว่น39 บาทนะคะอยากให้ทุกคนไปลองเพราะใช้แล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยนะคะแล้วก็ไม่มันระหว่างวันด้วยอ่ะมาต่อกันนะคะที่ชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็น cushion ที่ใช้แล้วชอบใช้จนหมดเกลี้ยงจริงๆชอบมากจริงๆนะคะคือของชิเซโดจ้าซึ่งชิเซโดสีที่แอมใช้นะคะจะเป็นเบอร์ 350 เปิดมาจะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะแล้วก็พับนุ่มมากแล้วก็นี่เห็นสภาพไหมคือสีมันเข้มทุกคน คืนนี้น่ะไม่เหลืออะไรให้แอมแต้มแล้วนะคะมันหมดเกลี้ยงจริงเป็น cushion บางเบานะแล้วก็คุมมันได้จริงให้งานผิวสวยคนถามทุกไลฟ์เลยว่าพี่ใช้ฟองน้ำอะไรคะตอนนี้แอมชอบใช้นะคะเป็นฟองน้ำของโจวีน่าซึ่งนุ่มมากทุกคนไม่กินรองพื้นรวมถึงเป็นหัวตัดแบบนี้ซึ่งเวลาที่เราใช้หัวตัดแบบนี้มันจะทำให้การลงรองพื้นมันเร็วมากขึ้น300กว่าบาทมั้งทุกคนดีมากเลยนะคะแนะนำให้ทุกคนไปซื้อกันต่อมาต่อกันที่โหมดคอนซีลเลอร์กันบ้างนะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่นอนแบบตีสี่ตีสามตีหนึ่งนะคะไม่ค่อยนอนปกติเท่าไหร่คือน้องคนนี้ค่ะ Maybelline 8VY นะคะใช้ในไลฟ์บ่อยมากๆเลยแอมใช้ตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยอะทุกคนคือมันดีมากจริงนะใครมีปัญหานะคะใต้ตาดำเป็นรอยสิวตาชอบ crack ระหว่างวันนะหรือว่าตาตกร่องอะไรเงี้ยอันนี้แอมใช้แล้วไม่ตกร่องปกปิดดีมากนะคะเกลี่ยง่ายนะแต่ว่าแอมจะไม่ค่อยชอบไอ้หัวของเขาเลยแหละมันจะเป็นหัวที่เปื้อนง่ายทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสก็โอเคอีกอันนึงนะคะที่ใช้แล้วชอบก็จะเป็นของ NYX นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ซึ่งคอนซีลเลอร์ของ NYX เนี่ยมีสีให้เลือกแบบเยอะมากมากเลยใครชอบคอนซีลเลอร์ที่แน่นเน้นการปกปิดแบบตึบๆแนะนำอันนี้นะคะใช้ดีมากๆจริงๆมาถึงในโหมด contour กันบ้างนะคะดิฉันเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่การ contour เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นคนหน้ากลมทุกคนซื้อใช้ซ้ำเยอะที่สุดนะคะก็จะเป็นของนี่จ้า NYX ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น contour นะคะก็คืออันนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาจะเป็นคอนซีลเลอร์แต่ว่าแอมรู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ของเขาอะมันบางเบาไปจนเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนมีอะไรมากั้นอะเข้าใจความหมายปะปาดง่ายนะคะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็สีสวยราคาประมาณ 400-500 นี่แหละแต่ว่าใช้ได้นานนะคะและอีกอันนึงที่รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะจนต้องมาพูดถึงก็คือของ YSL จริงๆเขาเป็นรองพื้นในรูปแบบแท่งนะคะแต่ว่าแอมซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ 80 เป็นสีเข้มจ้าที่เราอะใช้ contour หน้ามันให้อารมณ์แบบของ NYX เนี่ยแหละแต่ว่าเนี้ยเขาจะมีความแน่นกว่าทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะแอมก็เลยคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าน้องคนนี้ซื้อสีที่มันตรงกับหน้าก็คือสีรองพื้นปกติแอมว่าน่าจะดีมากเลยแป้งนะคะที่แอมใช้อยู่บนหน้าตอนนี้นะคะจะเป็นแป้งฝุ่นตั้งแต่แอมรีวิวไปก็ใช้บ่อยมากๆเลยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็คือแป้งฝุ่นศรีจันทร์นั่นเองจ้าซึ่งขนาดที่แอมถืออยู่นะคะจะเป็นขนาดแบบ10 กรัมนะคะราคาเนี่ย320 บาทนะทุกคนไม่แพงเลยรุ่นนี้ของเขาที่ทำมานะจะบอกว่าเป็นพับแบบนุ่มนุ่มมากนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวตะข่ายเวลาที่ใช้อะเราจะกะปริมาณได้แบบไม่เยอะเกินเขาคุมมันดีนะคะแล้วก็ติดทนยาวนานรวมถึงบางเบาไม่หนักหน้าแล้วก็เขาจะช่วยปกป้องผิวนะคะจากมลภาวะหรือว่า PM 2.5 ด้วยสีเนี่ยเขาจะทำมาเป็นสีเบจนะทุกคนก็คือเข้าได้กับทุกสีผิวถ้าเกิดใครรู้สึกว่าชอบขนาดพกพานะคะก็ไปดูกันได้ขนาด 4.5 อันนี้เนี่ยจะมีขายในเซเว่นนะคะ ราคาประมาณ 159 บาททุกคน แล้วก็จะมีตาม drugstore ด้วย ขนาดเล็กที่เขาทำมาเนี่ยก็จะมีพับมาให้ด้วย มาต่อกันนะคะ ที่แป้งฝุ่นอีกตัวที่ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้หมดแล้วนะ ก็คือของเบนนายแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่มีขายตาม drugstore ต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะทุกคน เพราะเป็นสีเหลืองแบบเหลืองจริงจังไปเลย ถ้าวันไหนแอมใช้รองพื้นขาวๆอย่างเงี้ยแอมจะใช้แป้งเหลืองอะเบรกไม่ให้หน้ามันลอย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ใช้รองพื้นสีแทนอยู่แล้วก็จะใช้แป้งสีประมาณนี้นะคะ ก็จะรอดเนาะ อันนี้คุมมันดีนะคะ แล้วก็บางเบาดี แต่ว่าข้อเสียคือหาซื้อยากนะ แป้งอีกอันนึงนะคะ เป็นแป้งพับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบอกต่อนะ เพราะว่ามันดีทุกคนมันดีชิเซโดรุ่นนี้แอมจำสีไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ refill อะค่ะแล้วให้เรามาใส่เอง เขาเป็นสีแบบสีเข้ม ซึ่งชิเซโดเนี่ยเขาเป็นแบรนด์คนญี่ปุ่น แต่เขามีสีเข้มทุกคนแล้วมันตรงกับผิวแอมมากแล้วคือข้อดีนะคะ เวลาที่ใช้แป้งน้องคนนี้เนี่ยทาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วผิวมันจะสวยขึ้น มันจะไม่ได้ matte แบบ matte เวอร์ไปเลยนะ แต่ว่ามันจะมีความให้งานผิวอะค่ะ สมมตินะไปเที่ยวกลางคืน คนส่วนใหญ่ชอบทาหน้าให้มันขาวๆให้มันเนียนๆแต่ทุกคน เวลาที่เราสาดแฟลชตอนถ่ายรูปอะหน้ามันจะแบบลอยเป็นแบงค์พันนะเข้าใจความหมายปะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกรองพื้นแล้วก็แป้งที่มันผิวแทนอะแอมก็เลยชอบใช้อันนี้มากเลยนะคะ แล้วก็มันติดทนยาวนานมากแอมก็เลยแบบชอบนะตึบดีนะคะจัดไปไฟกระพริบนะคะ everybody บอกแล้วนะคะ ดูคลิปนี้ต้องกุมเงินเอาไว้ให้แน่นๆนะจ๊ะ contour ชอบ 2 อันนะคะ ก็คือ NYC นะจ๊ะ แต่ว่า NYC เนี่ยเขาจะไม่มีขายตามร้านเครื่องสำอางทั่วไป ก็คือเราต้องสั่งออนไลน์อีกแล้วนะคะ นี่ใช้ได้ทั้งผิวขาวผิวแทนนะ แล้วก็ราคาถูกมากประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มี contour อีกอันนึงที่ใช้แล้วรู้สึกถูกใจมาก เพราะว่าแอมเอามาทาทั้งแบบกรอบหน้านะคะ จมูกแล้วก็ทาตาด้วยสีสวยมากจริงๆนะทุกคน อันนี้จะเป็นของ MAC นะคะ นี่ให้ดูสี สีมันก็จะคล้ายๆกันเห็นปะแต่ว่าอันนี้จะมีความออกส้มกว่า อันนี้จะมีความออกน้ำตาลมากกว่า ซึ่งอันนี้เวลาที่เอามาทาตาแล้วสวยมาก ชื่อว่าสี Beige Ink Beauty ต่อกันนะคะที่ไฮไลท์กันบ้าง ซึ่งไฮไลท์เนี่ยชอบมากๆเลย จะเป็นของ Becca นะคะ เรียกว่าเป็นแบรนด์ไฮไลท์ในตำนานนะทุกคน สีที่แอมใช้แล้วชอบนะคะ ก็จะเป็นสี Oppo เป็นไฮไลท์ที่ใช้แล้วพุ่งที่สุด ตั้งแต่เคยใช้ไฮไลท์มาหลาย ๆ แบรนด์เขาจะมีขายใน Sephora นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสี Champagne Pop เขาจะมีความออกทองๆกว่านะ ส่วน Oppo เนี่ยจะมีความออกแบบมุกๆขาวๆมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่คนชอบใช้เลยนะ แต่ว่าแอมชอบทั้ง 2 อันเลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าซื้ออันนึงแล้วคุ้มมากนะ จะเป็นของ Dolce & Gabbana เป็นแบรนด์ที่ทำแพ็กเกจได้ล่อตาล่อใจ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นทั้งไฮไลท์แล้วก็เป็น blush ในอันเดียว แต่ว่าที่แอมชอบมากที่สุดเนี่ยมากกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นะคือกลิ่น ปกติในเครื่องสำอางเขาจะไม่ค่อยแบบมีกลิ่นหรือมีอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเนี้ย มีกลิ่นเป็นกลิ่นขนมแล้วคือแบบแค่มีติดอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งก็รู้สึกอุ่นใจแล้วอะต้องพูดแบบนี้นะคะ ใครที่อยากลงทุนกับ blush on แล้วก็ไฮไลท์ตลับเดียวจบแนะนำอันนี้เลยนะคะ ก็คือ NARS นั่นเองนะคะ เป็น Orgasm Collection เป็นคอลเลกชันที่เป็น blush นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ในอันเดียว สีดีมาก ติดทนยาวนานมาก ไม่ต้องทาเยอะแต่คือแบบสีมันตึ๊บอยู่แล้ว ต้องพูดจริงๆว่าคลิปนี้อาจจะมี blush on ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบใช้ blush on ในแต่ละวันไม่เหมือนกัน รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แอมใช้อยู่บนหน้าตอนนี้ทุกคน เป็นรุ่นที่เป็นเนื้อออกน้ำมันน้ำมันนิดนึงนะคะ ซึ่งข้อดีเนี่ยมันจะไม่เป็นฝุ่นเลยเวลาที่เรา tap ไปนะแล้วจะบอกว่าสีเนี่ยหลายสีของรุ่นนี้นะคะ สวยมากแต่สีที่แอมชอบมากที่สุดเป็นสี That Peachy นะคะ ทาได้ทุกวันติดทนยาวนานนะคะ ดีมากๆเลย blush อีกแล้วที่ไม่เป็นฝุ่น อันนี้ก็จะเป็นของ Clinique นะคะ ซึ่งแบรนด์ Clinique ก็จะดังเป็น blush on รูปดอกไม้แอมใช้มานานมากแล้วทุกคน อันนี้เป็นเบอร์ 4 นะคะ ยังไม่หมดใช้นานมากจริงๆน้องคนนี้นะคะ เป็นน้องที่เราพูดถึงมาน่าจะ 3 ปีซ้อนแล้วมั้ง เพราะว่าวันไหนที่คิดอะไรไม่ออกดิฉันก็จะปัดอันนี้เพราะมันรอดมากๆเลยนะคะ เป็นของ Chanel จ้า ซึ่งใช้หมดไปแล้ว 1 อันนะคะ คิดดู blush on 1 อันจะใช้นานแค่ไหน ถูกปะใช้จนหมดอะคิดดูดิ ต้องชอบแค่ไหนอะอันนี้เป็นเบอร์ 250 นะคะ เป็นสีแบบออกชมพูชมพู มันจะเป็นสีที่สดใสอะหน้าดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่งหน้าไม่เยอะแล้วปัดสีนี้ดูน่ารักดูชิคไปเลยนะคะ แต่ราคาก็แอบแรงนะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่ามันคุ้มอะมันดีอะทุกคน แล้วก็จะมี blush อีกอันนึงนะคะ ที่แอมใช้แล้วชอบมาก ซึ่งสีนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครเป็นสายแบ๊วอารมณ์บาร์บี้นะคะ เป็นของ NARS สีนี้เขาจะชื่อว่าสี Angelica นะคะ มันสภาพเป็นแบบนี้ไปแล้วนะทุกคน คือมันดีมาก มันจะเป็นชมพูอมม่วงนิดๆ น่ารักมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนไปลอง คิ้วในวันนี้เนี่ยที่แอมใช้เขียนอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นของ Cosluxe นะจ๊ะ นี่เป็นน้อง slim นะคะ ซึ่งแบรนด์ Cosluxe เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์แรกเลยนะที่เขียนคิ้ว slim ออกมานะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายสี แอมก็ใช้ได้หมดเลยนะ ทั้งสี deep brown นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่จะใช้ก็จะเป็นคาราเมลนะ จะใช้ 2 สีนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นแบรนด์ในตำนานที่เราใช้แบบเกือบทุกไลฟ์เลย แบรนด์เมลินดานั่นเองจ้า แบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะขายประมาณ 80 บาท 99 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อใน Shopee จะถูกกว่า ให้ไปซื้อใน Shopee จะใช้เป็นเบอร์วอลนัทใช้อยู่สีเดียวตลอดกาลติดทนยาวนานดีกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ไม่หลุดระหว่างวัน คือดีถูกและดี ใครที่ชอบแบบฝุ่นนะคะ แนะนำอันนี้เลยนะ ก็คือ Bro It by น้องฉัดนั่นเอง ใช้มานานมากแล้วนะคะ ไม่หลุดไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ลดหล่อนเลยเราสามารถใช้ได้ทั้งตอนผมอ่อนแล้วก็ผมเข้มด้วย แอมจะชอบใช้นะคะ คู่กับแปรงของโซอีวาเขาจะมีขายใน Sephora อันนี้ได้รับการป้ายยามาจากช่างแต่งหน้านะคะ เป็นเบอร์ 322 มันเขียนแล้วแบบมันพอดีกับคิ้วมากเลย แล้วก็หัวตัดดี ต้องไปซื้ออะมีใน Sephora คือใครชอบเขียนคิ้วแบบฝุ่นคืออันนี้ดีมาก อันนี้เนี่ยจะเป็น Heavy Rotation จ้า จะเป็นที่ปัดคิ้วออกน้ำตาลเทานะ แล้วก็รู้สึกว่ามันปัดและคิ้วมันอ่อนจริง ซึ่งโดยปกติเราก็จะไม่ค่อยเจอที่ปัดคิ้วที่มันถูกใจอะแต่มีอันเนี้ยถูกใจมากเลย แล้วก็คิ้วยังไม่จบจ้ะคิ้วยังไม่จบ รู้สึกอะไรกับคิ้วเยอะแยะนะคะ จะใช้เป็น Can Make จ้า ซึ่งอันนี้จริงๆ เอาน้องคนนี้มาปัดขนตาจะช่วยล็อกขนตาให้มันอยู่ทนทั้งวัน แต่ แอมอะจะเอามาปัดที่หัวคิ้วให้คิ้วมันตั้งขึ้น อันนี้ดีมาก แล้วก็ช่างแต่งหน้าใช้กันเยอะมากทุกคน รีบไปสอยก่อนที่มันจะหมดนะคะอายไลเนอร์บ้างนะคะ ซึ่งอายไลเนอร์ที่เป็นหัวเมจิกปีนี้แอมอาจจะไม่ได้โหวตอะไร เพราะว่าแอมไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าแอมจะใช้นะคะเป็น liner สีดำนะ แอมชอบของ Glamour Cosme ซึ่งแบรนด์เนี้ยแอมใช้บ่อยมากในไลฟ์แล้วก็ราคาเขา100 กว่าบาท ดำดีไม่แพนด้านะคะ ติดทนยาวนาน ตามันตาเยิ้มนะคะ อยากให้ไปลองแบรนด์นี้เพราะมันทนมากๆจริงๆ แล้วก็ถูกด้วย อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นมาสคาร่ากันบ้างนะคะ ซึ่งมาสคาร่าปีนี้เนี่ยจริงๆใช้หลายแบรนด์นะ แต่ว่าแบรนด์ที่รู้สึกว่ามันจับต้องได้แล้วมันก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือของ Mistine จ้า Mistine ก็ดังอยู่แล้วเนาะเรื่องมาสคาร่า อันที่แอมชอบใช้นะคะจะเป็นมาสคาร่าซูเปอร์โมเดลรุ่นรันเวย์มี 2 หัวจ้าก็คือมีหัวใหญ่ฝั่งหนึ่งนะคะ ไว้ปัดขนตาบน แล้วก็จะมีหัวเล็กเอาไว้ปัดขนตาล่าง ซึ่งหัวเล็กอันเนี้ยเอามาปัดขนคิ้วก็ได้ ดำดีขนตานะคะ หนาฟูดีนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะล้างออกง่าย มาขอต่อกันที่โหมดอายแชโดว์กันบ้างนะคะ ซึ่งเลือกมานะคะ2 palette ด้วยกันทั้งไทยนะคะ แล้วก็ต่างประเทศเลยนะ ก็จะมีเป็น palette นะคะของซูเปอร์มามันนี้จ้า ซึ่งอันเนี้ยใช้ในไลฟ์บ่อยมาก แล้วก็ใช้แต่งตาวันนี้ด้วยนะคะ แอมคิดว่ามันเป็น palette ที่คุ้มดีทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ปะสีที่ใช้ทาคิ้วได้ ทาตาได้นะ แล้วก็มี blush on ด้วยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเอามาทำเป็นไฮไลท์ pigment น่ะดีมาก แล้วก็ราคาไม่ถึงพันด้วย คือจะให้ดู pigment อันนี้คือแบบดีจริง ดูดิ คือสีชัดเจนมากนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากแต่งหน้า palette เดียวจบ มีทั้งสี matte แล้วก็ shimmer อะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะ คือดีจริง แล้วก็อีก palette หนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะแพงมาหน่อยนะ ก็ไม่หน่อย ก็แพงพอสมควรนะคะ จะมีขายใน Sephora นะ เป็น Mac Grand นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ตั้งแต่ใช้มาแอมชอบมากเลยทุกคน คือ pigment มันแน่นอีกแล้ว แล้วจะเป็นโทนสีที่แอมชอบนะ ก็คือออกส้มๆอ่ะ สีนี้ก็คือทาได้ทุกงานเนี่ย เห็นปะ คือสี pigment มันชัดมาก มีทั้งสี shimmer นะคะ แล้วก็มีทั้งสี matte ไปเลยนะ ในอันเดียวกระจกบานใหญ่ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีงบหน่อยซื้อไปเลย เพราะว่าใช้แล้วคือแบบ ตึบมากแล้วคุณจะแบบรู้เลยว่าความตึบนั้นนะมันเป็นยังไง มาถึงหมวดลิป ลิปปีนี้เนี่ยมีค่อนข้างหลายแบรนด์ขอเป็นแบรนด์ไล่ไปก่อนถูกและดีแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่เราอ่ะใช้ติดกระเป๋าทุกกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือของไทบี้จ้าทุกคน อันนี้แอมพูดถึงทั้งในไลฟ์นะคะ แล้วก็ favorite ประจำปีด้วยเนาะ อันนี้คือสี Coral นะคะ เป็นสีที่แอมใช้แล้วชอบมากที่สุด ซึ่งในบรรดา tint เกาหลีที่ใช้มาหลาย ๆ แบรนด์ อันนี้เป็นอันที่ติดทนที่สุดนะคะ แล้วก็สีเนี่ย ดีงามมาก ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็น tint พรีเมียมเกาหลีกันน้ำกินข้าวกินน้ำอะไรไม่หลุดนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เขาก็จะมีขายในเพจของเขาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ มีในบิวเทียมมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ อีกอันนึงนะคะ เป็น tint อารมณ์แบบ watery นิดนึง คือไม่ได้เน้นการติดทน แต่ว่าเน้นให้ปากมันดูมีสีอะเข้าใจปะเหมือนตื่นมาแล้วก็อ่ะปากชมพูเลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นของ Etude House นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแอมซื้อมาตอนที่ไปเกาหลี ไม่แน่ใจว่าที่ไทยอ่ะมีขายหรือเปล่านะ อันเนี้ยดีมากเช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันหาซื้อไม่ได้ก็ไปซื้ออันนี้เอา อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันแหละ แต่อันเนี้ยมันจะ water กว่า อันนี้มันจะติดทนกว่าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ถูกและดีที่พกติดกระเป๋าก็คือลิปของนามินะคะ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้แอมจะชอบใช้นะคะ เป็นเบอร์ 05 กับเบอร์ 06 สีเนี่ยผู้ดีมาก แล้วก็ราคาแบบถูกด้วย อันนี้คือ 05 เนี่ยมันจะเป็นสีออก nude nude ที่สามารถใช้ได้จริง มันนูดแบบเข้มๆหน่อย แล้วก็อันเนี้ยคือ 06 อันเนี้ยแอมจะชอบทาในปาก ซึ่งเวลาทาสีเนี้ยเดี่ยวๆแล้วก็คือสวยนะ มีในเซเว่นราคา 49 บาท ถูกและดียังมีในโลกนะจ๊ะ อันนี้เป็นลิปนะคะที่ใช้แล้วรู้สึกว่า pigment ดีมาก ดีเกินราคา เป็นของแบรนด์เจ้านาง ซึ่งจริงๆรุ่นนี้เนี่ยแอมเคย swatch ไปแล้วใน Facebook Page คือใช้จนสภาพแบบเยินมากทุกคน สีสวยมาก แล้วเวลาทาเนี่ยก็คือเนื้อดีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารบำรุงเป็น oil 3ชนิดนะคะ แล้วก็ใช้แล้วปากไม่แห้งไม่ลอกไม่อะไรด้วย แล้วก็มีนะคะเป็นลิปของ MAC ซึ่ง MAC เนี่ยเขาจะมีลิปหลายรุ่นนะ แต่ว่ารุ่นที่แอมใช้แล้วชอบเนี่ยจะเป็นรุ่น Powder Kiss นะคะ เป็นสี Mull It Over เนาะ จะเป็นสีขายดีของเขานะคะ มันจะเป็นสีออกโทน nude nude นิดนึงนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบนูดนะสีนี้คือดีมาก แล้วก็เนื้อลิปเนี่ยจะไม่ใช่ matte ไปเลยนะ แต่มันจะออกแบบ powder นิดนึง ซึ่งสามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากดีงามมากนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นของ MAC อีกแล้ว รุ่นนี้จะเป็นรุ่น powder อีกแล้ว คือชอบอารมณ์ powder มากเลยอะคือเขาทำลิปออกมาดีมาก สี sorry not sorry นะคะ มันจะเป็นสีออกโทนส้ม ที่เวลาทาไปแล้วอะเนื้อดีมากเลยอะเนี่ยเป็นแบบนี้ติดทนยาวนานดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วปากไม่แห้งไม่ลอกนะ ก็เลยชอบมากๆเลยนะ แต่จริงๆเนี่ยเขาจะมีหลายสีนะ แต่สี sorry not sorry เนี่ยเป็นสีที่แอมใช้แล้วชอบมากที่สุด ลิปนะคะที่แอมทาอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นลิปของ YSL ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาขายมานานมากแล้วล่ะ แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แต่ว่าแอมอะเพิ่งได้ลองมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะทุกคน ซึ่งความดีงามของนางก็คือจะเป็นรุ่นที่นี่ ทาไปแล้วมันจะมีความแบบ moisture มีความไม่ต้องทา gloss ทับอะมันเป็นแบบ ลิปที่ดีมากเลยอะคือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบลิป matte แล้วรู้สึกว่าอยากให้ปากมันดูอวบอิ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ดีมาก สีที่แอมแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อนะคะ คือสีเบอร์ 86 ต้องมีติดกระเป๋าดีงามมากๆนะคะ ใช้แล้วแบบปากแบบ เหมือนฉีดปากมาแต่ no จ้ะไม่ได้ฉีดปากนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นที่ดัดขนตานะคะของ Beauty Buffet ซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใช้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แอมแนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นที่ดัดขนตาถูกและดีทุกคน 120 บาท ดัดแล้วแบบพอดีกับรูปตาเป๊ะงอนฟูดีมากแบบ อยากให้ไปซื้อนะคะ แล้วก็กาวติดขนตานะคะ แอมชอบของ Cosluxe เหนียวดีนะ ติดขนตาดี ขนตาปลอมนะอันนี้เนี่ยแอมว่าแอมจะซื้อเพิ่มทุกคน เบอร์ที่แอมใช้แล้วชอบอะแอมใช้หมดไปแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นเหมือนกันนี่แหละ ก็คือรุ่นนี้ เป็นเบอร์ 04 มันเป็นขนตาที่ธรรมชาติแล้วดูแบบว่าอารมณ์แบบสายฝอนิดนึงอะเบอร์ 04 อยากให้ทุกคนไปซื้อกัน ดีมากๆจริง แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ในไลฟ์ตลอดเลยนะคะ คือชอบมากทุกคน ดีมากและสวยหลายเบอร์เพราะว่าเจ้าของแบรนด์อะเป็นช่างแต่งหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างแต่งหน้าเขาก็จะดูรูปตาคนรู้ใช่ป่ะว่ารูปตาแบบนี้ติดแบบไหนเหมาะแบบไหนเหมาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์หมูทองในอันนึงอะค่ะเขาจะมีทั้งหมด3คู่ซึ่งราคาแค่100 เดียวเอาจริงถูกมากแล้วก็ก้านเนี่ยดีซึ่งตอนนี้แอมก็ติดของหมูทองอยู่นะแล้วก็จะมีอีกแบรนด์นึงนะคะก็คือ Nancy Choice นั่นเองก็เป็นอีกแบรนด์นึงที่แอมใช้ขนตาเขาบ่อยมากเป็นขนตาที่ใช้ได้หลายครั้งอะก้านมันติดทนนานนะแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นที่ใครชอบขนตาฟูๆแต่ไม่ได้หนาเวอร์อะไรเงี้ยแอมแนะนำเบอร์นี้เลยเป็นเบอร์13นะคะเบอร์นี้สวยมากแต่ว่ารุ่นอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่แพงมาหน่อยนะแต่ว่ามันใช้ได้หลายครั้งมากจริงทุกคน คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะหมดแล้วหรือยังอะน่าจะหมดแล้วก็นั่นแหละคลิปวิดีโอนี้นะคะมาพูดถึง favorite เครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบประจำครึ่งปีนะเรียกได้ว่าเยอะจุใจสะใจแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมีเพื่อนๆคนไหนใช้อะไรเหมือนแอมนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะมาคุยกันนะคะหรือว่าอยากให้แอมไปลองเครื่องสำอางอะไรนะคะก็สามารถพิมพ์มาได้เช่นกันก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะที่ใน Facebook Page นะคะแล้วก็ IG ด้วยเนาะไปเจอกันเวลาแบบไลฟ์แต่งหน้านะคะจะได้คุยกันแบบสดๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Love you.